โอเคนะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยครับพบผมรายการ tete gamer ที วี กันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกับอันนี้นะ เอาหมูเอาชีวิตรอด ในโหมดในในในเกม ไมคราฟ พี อี นั่นเองนะครับ ซึ่ง part แรกผมก็ได้ ทำอะไรหลายอย่างไปแล้ว ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเคหมูทอดผมได้แล้ว เอาเลยต่อดีอะ ขอเลยต่อดีว่า อืม ประมาณนี้แหละก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงค่ำมอส monster ก็ออกมา แต่ยังไม่เห็นเลยนะ มันยังไม่เห็น monster เดี๋ยวผมได้เปิดนะ ก็เปิดนี่เพิ่มมาระดับหนึ่ง เสียวมันนิดนึงนะ เสียวอยู่ ไปจะทำเหมืองต่อเนี่ย ถ้าเจอ diamond นี่เดี๋ยวผมจะต้องไปหาเหล็กแหละผมว่า ลงดีครั้งนี้ ผมว่าน่าจะเจอเหล็กเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามก้อนนะฮะ แต่ถ้าไม่เจอเลยก็โคตรฟลุกนะ โคตรดีฮะ ถ้าไม่เจอเลย ปักทอช แล้วก็ตามนี้แล้วก็ สักครู่ ต่อเลยอะ ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้วะ เพิ่มเสียงเกมก่อน เสียงดังโพด โอ้นี่ฮะเหล็ก อุ้ยอุ้ยเหมือง ชิบหายละ เจอเหมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเค ขอปักทอส โอ้ยหลังจากเจอเหมืองแม่งโคตรแหลกฮะ โอเค เจอเหล็กแล้ว โอเค ขอตัดเหล็กก่อน แป๊บนึง ก็กลับมาต่อกันนะ แหลกจุงเบย นะฮะ มูได้เยอะกว่าสามก้อนอีกนะ โอเค โอเค ผมจะ ค่อยๆระมัดระวังลงไปนะฮะ โอเค เสียงเกมเกือบมันได้ยินเลยนะ ทอส ทอส ไฟ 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 เออ ขอเพลิง เดี๋ยว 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 ขอปักไว้ทั่วกัน เพื่อ ระวัง monster โอ้ย เหล็กนี่ผมเจอซะเยอะเลยฮะ โอเค ได้ได้ประมาณนี้ โอเค โอเค ใจเย็น โอ้ เราตายอะ ใจเย็นนะฮะ โอเคขุดต่อ ขุดกันต่อฮะ มันคืออะไรเจ้านี่ แล้วสิ่งสิ่งนี้มันคืออะไร ข้าไม่รู้จักมันเลย มันคือเหล็กไม้โอเค โอ้ยโอ้ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไรโอ้ยซอมบี้เอ็นเดอร์ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อืม อืม โอ้ยโอ้ยตกใจ โอ้ยโอ้ย ต้องระมัดระวังตัวกว่านี้นะฮะ ทำไมมันตกมามันก็นั้นอยู่เนาะ นี่มันเห็นผมได้ไงวะ สักครู่นะฮะ โอ้ยได้ยินเสียง skeleton เสียง skeleton ผมว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ เอาที่ขึ้นกูล่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ยกูขึ้นจากตรงไหนวะ ขออภัยในคำหยาบคายนะฮะ skeleton ตัวที่ผมกลัว มากมากฮะ เดี๋ยวตอนเช้าผม ค่อยมาลงอีกทีนะ ลงถ้ำ โอเค หรือว่ามันเช้าแล้ววะ เพราะเหมือนแบบเสียง skeleton มันไฟไหม้อะฮะ โอเค ยังไม่เช้า สรุปคือ ยังมีต่อ โอเค โอเค เอาแล้วมันติดอะไรวะ เอาติดแค่นี้ โอ้ยคำหยาบอีกแล้วฮะ ขออภัยฮะ อืมแล้ว ทำอะไรต่อดีนะฮะ โอ้ยตัวบ้าเลย ตัวตัวบ้า ตัวบ้า โอเค ผมเริ่มไม่ปลอดภัยอะนะฮะ เริ่มไม่ปลอดภัย ต่อสุขภาพแล้วนะ โอเคเห็นได้ประมาณนี้ก่อน โอเค ปิดรูนี่ไว้ อันนี้เปิดไว้ โอเคนะ ปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว อือหือ โอ้โห นี่เลยความแหลก เผาอะไรอีกเผาเหล็กดีกว่านะ นี่กลับเอาถ่านมา เหล็กแปดก้อน โอเค โอเคฮะ ผมขอกินไก่ย่างก่อน ไก่สุก เอ้ย กินแอปเปิ้ลเอาดีกว่า โอเค เราให้เลือดรีเจนเราค่อยลงไปต่อ โอเคนะ เอาละ สักครู่นะฮะ ผมขอ คิดก่อนผมจะคราฟเลยดีอะ โอเค ป้ายชื่อแล้วกัน ที่ นี่ ไม่ ต้อนรับ ซอมบี้ โอเค ซอม ซอม บี้ ถ้า โอเคมาไป ไกล ไกล โอเค ที่นี่มันต้อนรับซอมบี้ถ้ามาไปไกลๆนะ ไปไกลนั่นคือโอ๊ยทำไมหลอดอาหารเราผม รวดเร็วโคตรจัง นะฮะจริงๆนะ ที่ผมเพิ่งกินไก่ใช่ไหม เสียของอะ โอ้ยเมื่อกี้ผมกินแอปเปิลไปนี่หว่าผมลืมกินเนื้อซอมบี้ดีกว่า เดี๋ยวอาหารเราก็เริ่มจะน้อย อาการแหลกก็เริ่มขี้คลานมานะ อืม เอาครับสวยงาม โอเค แหลกมากกว่าเดิมอีกนะฮะ และโปรซินก็ยังไม่แหลกเท่า เอส ซี อาร์ พี อาร์ โอ นะผมว่า เหล็ก เจอซอมบี้ก็เห็นไหมก็ฆ่าแค่นี้ ไม่มีอะไรมากไม่ได้ไม่ได้เรื่องเยอะ ถ้าตายคือผมจบนะผมจะ ไม่มานั่งเล่นต่อนะถ้าตายคือจบเลยนะ ได้เหล็กมาเพิ่มอีกแปดก้อนแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบได้มาสิบหกก้อนนะแปดครับ อุ้ยข้างคาวมันเรียกข้างคาว ที่ผมเจอตัวอะไรตาแดงวะ โอ้ยิ่งลงไปยิ่งหลอนนะ ว้าหลอน เอามา โอเคขอปักท้องก่อน โอ้ยอันนี้อันนี้โอ้ยเจอฐานไม่เยอะเลย เฮ้ยมันจะเจอเหล็กพูดผิด โอเคต่อเลยฮะ เจอเหล็กนี่แม่งโคตรจะเยอะฮะ โอ้แจ็คพอตเลยฮะเหล็กไง ถ้าเจอไดมอนด์ก็จะยิ่งดีไปฮะ โอ๊ยโอ๊ยตัวอะไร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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นใจเย็นขอปิดม็อบแป๊บนึงฮะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงฮะขออภัยฮะโอ้ยเมื่อกี้ตัวมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง สักครู่นะฮะ ขอตัดเหล็กก่อนขออภัยนะที่เกรียนนะฮะ เพราะว่าถ้าผมตายคือ มันก็จะจบเลยนะ ขออภัยนะครับที่เกรียนผมจะเกรียนแค่รอบเดียวเท่านั้นนะ แล้วเราค่อยเปิดแล้วกันนะ ขอตัดเหล็ก โอเคเปิดแล้ว โอ๊ยไม่ต้องระดับมากเลย ประมาณนี้ก็พอ โอ๊ยโอ๊ยได้ยินเสียง น้องเกียวตันไหม จะมีเสียงฝนมานะฮะ ทางนั้นมีอะไร เพิ่งมานะพี่ขุดเหล็กเสร็จก่อน เอานี่มันมาทางไหนวะ เออผมเริ่มงงฮะ ขวานที่ขุดผมก็จะแตกฮะ มาตกตกตกดิ มา โอเคผมขอขึ้นบนก่อนละกัน สำรวจเหล็กก่อน เหล็กเต็มเหมืองเลยนะโอ้ยโอ้ย เสียง เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วเช้ามาตะวันยิ้มแฉ่ง โอ้ยสิบเอ็ดนาทีแล้วผมเพิ่งสังเกตนะ พอขอไปเผาเหล็กแล้วก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเพราะว่าผมได้แล้วนะฮะชุดเกราะเหล็กผมดูก่อนผมจะทำดีไหม ทำก็ว่าไปอีกอย่างฮะ ถ้าไม่ทำก็แล้วแต่ฮะ เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วเช้ามาตะวันยิ้มแฉ่ง โอเค ได้มากี่สามก้อนโอเคโอเคโอเค เดี๋ยว จะพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่มั้ง ถ้าไม่พอก็ว่าไปอีกเรื่องนึง อืม อ่านก่อน ที่นี่ไม่ต้อนรับซอมบี้ถ้า ซอมถ้ามาไปไกลๆโอเค อุ๊ยแกะคนแกะผมจะ อันนั้นก่อนฮะ หาอาหารก่อน ก็ต้องขอจบคลิปนี้แล้วกัน สิบสามนาทีละ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ หรือกดแชร์เพื่อนๆดู แต่ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ผมนั่นเองนะครับ เพื่อนการการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย